ยาพิชิตโอมิครอน ถ้าติดเชื้อมาแล้วให้กินแบบนี้แล้วจะหายใน 5 วัน กินยังไงให้เชื้อไม่ลงปอดให้ไม่อันตรายถึงชีวิต และห้ามกินยายังไงนะครับ ให้ไม่เกิดผลข้างเคียง ต่อตับต่อไต และโรคประจำตัวหมอโอ๊คไลฟ์สวัสดี สูตรยารักษาตัวเมื่อคุณติดโควิดมาแล้ว หรือถ้าคุณยังไม่ติดคุณต้องไปเตรียมมาก่อนที่มันจะขาดตลาด อันที่ศูนย์คือยาประจำตัวของท่าน คุณมียาประจำตัวพอหรือยังคุณมองไปข้างหน้าเลยอีก 3 เดือนนะครับ ใครเป็นความดันพิมพ์ว่าความดัน ใครเป็นเบาหวาน พิมพ์ว่าเบาหวาน ใครไขมันในเลือดสูง พิมพ์ว่าลดคอเลส ใครอยากลดพุง ใครเป็นโรคอ้วน พิมพ์ว่าลดไขมัน ใครเป็นกรดไหลย้อน พิมพ์ว่ากรดไหลย้อนนะครับ แล้วเพื่อนๆไปเช็คตัวเองก่อนว่าเตรียมยาประจำตัวอะไรบ้าง แล้วฉันกินอะไรอยู่ เพราะว่าถ้าคุณติดมาคุณต้องเริ่มสตาร์ทไม่ฟาวิก็ฟ้าทลายโจร ตอนนี้ทุกบ้านควรจะต้องเตรียมไว้นะครับ 2 อันนี้จะมี andrographolide เม็ดละ 20 มิลลิกรัมนะครับ ใครบ้างห้ามกินยาฟ้าทลายโจรนะครับ 1 เลย คุณเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์2นะ คุณให้นมบุตร 3 คุณต้องกินยาละลายลิ่มเลือด ยาต้านเกล็ดเลือด คุณกินยาเบาหวานกลุ่มพวกซัลโฟนิลยูเรีย กลุ่มพวก glipizide เมทฟอร์มิน ยาเบาหวานกินกับยาฟ้าทลายโจรได้ แต่ว่าก็ต้องมอนิเตอร์ระดับน้ำตาลให้ดีๆนะ เพราะว่ายาฟ้าทลายโจรเขาไปยับยั้งเอนไซม์ตับบางตัวไซโตโครม P 1A2 3A4 อะไรก็ว่ากันไปประมาณ 3 ตัว ซึ่งหมอเคยทำเรื่องของยาฟ้าทลายโจรไว้แล้ว พิมพ์ว่าฟ้านะครับ ยาฟ้าทลายโจร คุณต้องไปดูสาร andrographolide นะครับ 20 มิลลิกรัมนะครับ คุณต้องกิน 3 เม็ด 3 เวลา ถ้าคุณกินยาฟ้าทลายโจรที่มี andrographolide 10 มิลลิกรัม คุณกิน 6 เม็ด 3 เวลานะครับ หรือคุณกิน 3 เม็ด 6 เวลาก็ได้นะครับ คุณต้องกินให้ได้วันละ 180 มิลลิกรัม แบ่งกิน 3-5 เวลา แล้วกินไม่เกิน 5 วันนะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ยาฟาวิพิลาเวียเนี่ยห้ามไปซื้อมากินเอง ต้องแบ่งตามน้ำหนัก ถ้าเกิดคุณหนักมากกว่า 90 คุณจะกินอีกโดสหนึ่ง ถ้าคุณหนักน้อยกว่า 90 สมมุติคุณได้มา 2 มื้อแรกกินห่างกัน 12 ชั่วโมงนะครับ คุณกิน 9 เม็ด สมมติคุณเริ่มกินตอน 2 ทุ่มนะครับ คุณกินฟาวิ 9 เม็ด 2 ทุ่ม แล้ว 8 โมงเช้าคุณกินอีก 9 เม็ด นี่คือวันที่ 1 แล้วอีก 4 วันคุณลดจาก 9 เหลือกิน 4 เม็ด แล้วก็กินแบบนั้นต่อไป แล้วก็จบหยุด แต่ถ้าคุณไม่ได้ฟาวิมากินยาฟ้าทลายโจรนะครับ ยาตัวต่อไปที่คุณขาดไม่ได้นะครับ คือเรื่องของวิตามินดีนะครับ ผมกินเป็นวิตามิน D3 K2 ช่วยเรื่องโควิดได้ดีมาก งานวิจัยทั่วโลก confirm คนที่ขาดอาการหนักและรุนแรง ถ้าคุณป่วยเลย ผมแนะนำให้คุณกินวันละ 10,000 IU กินกับอาหาร อย่างของหมอโอ๊คเนี่ยจะเป็นวิตามิน D3 และมี K2 มาให้ด้วย ก็จะเป็น liposomal ด้วยนะครับ คุณกิน 1 เม็ดเช้า แล้วก็ 1 เม็ดกลางวัน หรือถ้าเกิดคุณไม่เคยกินวิตามินดีมาก่อนเลย คุณสามารถ loading dose ได้นะครับ กินได้ตั้งแต่วันละ 10,000 ถึง 20,000 IU ในช่วงที่คุณป่วย พอคุณหายป่วยแล้วคุณลดลงได้นะครับ วิตามิน D3 เนี่ยกินไม่เหมือนกันทุกคน ในเด็กสัปดาห์ละ 1 เม็ดพอ ในผู้ใหญ่ 5,000 IU ทุกวันนะ วิตามิน D3 ไม่ตกค้างที่ไตนะครับ ไตเราสร้างวิตามิน D3 วิตามิน D3 ช่วยเรื่องของกระดูกพรุนได้ด้วยต้องมี K2 นะครับ ใครอยากกินของโมกต้องรอนะครับ พิมพ์ว่า DK นะครับ ตัวต่อไปครับคือเรื่องของถ้าคุณมีไข้ยาพาราบ้านๆนะครับ 10 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโล คุณหนัก 50 คุณกิน 1 เม็ด คุณหนัก 100 คุณกิน 2 เม็ด คุณหนัก 75 คุณกิน 1 เม็ดครึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณกินพาราแล้วมันไม่ค่อยดีนะครับ ไปกินไทเลนอลก็ได้ แต่ทีนี้ห้ามนะครับ ห้ามเลย ถ้าไม่อยากตับวายห้ามกินพารากับแอลกอฮอล์นะครับ ห้ามกินยากับนมหรือกับน้ำผลไม้หรือกับอะไรทั้งนั้นนะ กินยากับน้ำเปล่า ห้ามกินยากับเหล้ากินยากับไวน์กินยากับแอลกอฮอล์ไม่เอานะครับ แล้วก็ห้ามกินถี่เกิน 4 ชั่วโมงนะครับ ใครที่หนัก100โลก็อาจจะประมาณ 12 เม็ดก็ได้ อย่าเกิน 16 เม็ดนะถ้าคุณหนักเป็น100โลนะครับ อันนี้ต้องไปดูโดสนะครับ มีคนถามมาว่านอกจากวิตามิน D3 แล้ววิตามิน C กินได้ไหมนะครับ วิตามินซีถ้าคุณป่วยนะครับ คุณสามารถ up dose ไปได้ถึง 4,000 มิลลิกรัมนะครับ แต่เฉพาะช่วงที่คุณป่วยเท่านั้นนะครับ ผมแนะนำว่าควรจะเป็นวิตามินซีจากแหล่งธรรมชาติ ก็คือจากฝรั่ง คุณไปเอาฝรั่งมากิน คุณไปเอาพริกหยวกสีเหลืองสีแดงสีเขียวมากินนะครับ คุณไปเอาทับทิมมากิน คุณไปเอาเสาวรสมากิน คุณไปเอามะขามป้อมมากิน คุณไปเอาบรอกโคลีมากิน กวางตุ้งมากินนะครับกะเพราแดงมากินนะครับ คุณไปเอากระเทียมนะ กระเทียมไม่ได้มีวิตามินซีนะ แต่ว่าเขามีสารอะลิซินนะครับ คุณไปเอาหอมแดงมากินนะแบบนี้ได้ ถ้าคุณจะเสริมวิตามินซีนะครับ คุณต้องแบ่งโดสกินทีละนิดทีละนิดนะครับ ไปหาวิตามินซีจากแหล่งธรรมชาติ 1 นะครับ acerola cherry 2 นะครับ bioflavonoid 3 camu camu 4 นะครับ rosehip หรือถ้าคุณอยากจะกินเหมือนหมอโอ๊กนะครับ เพื่อนๆพิมพ์ว่าวิตามินซีนะครับ กินโดสเล็กๆ ผมแนะนำว่าโดสครั้งหนึ่ง250 มิลลิกรัม 8 เวลา 500 มิลลิกรัม 8 เวลานะครับ ได้ อย่ากินแบบตูมเดียวทีละพันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะดูดซึมได้ไม่ค่อยเยอะ วิตามินซีถ้าเกิน 250 มิลลิกรัมขึ้นไปแล้ว การดูดซึมจะลดลงครึ่งหนึ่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 งนะครับ ถ้าติดโควิดแล้วเจ็บคอกินยาอะไรได้เอาแบ่งเป็น 3 หมวดหมู่ก่อน 1 ยาแก้ไอห้ามกินที่กดศูนย์หายใจนะครับ ชื่อว่าพวกโคดีอีน อันที่2 dextromethorphan ตัวไหนต้องซื้อมากินก่อนนะครับ Clean Cough นะครับเขามียาที่มีชื่อว่า dextromethorphan hydrobromide 15 มิลลิกรัม คุณกินยา dextromethorphan เดี่ยวๆ ไม่ได้ ทำไมถึงกินไม่ได้ เพราะถ้าเกิดคุณมีเสมหะเหนียวข้นแล้วขับออกยาก แต่ถ้าคุณกินแต่ dextromethorphan ซึ่งอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้มีอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็คืออันนี้กินได้นะครับ เพราะว่าเขามีอีกตัวหนึ่งครับ glyceryl guaiacolate เป็นสารละลายเสมหะนะครับ ผู้ใหญ่ให้กินวันละ 1 เม็ดทุกๆ 3-4 เวลา ตัวที่ 2 ยาละลายเสมหะนะครับ Dizol bromhexine กินได้นะครับ วิธีกินคือ 1 เม็ดทุกๆ 4 เวลาเหมือนกันนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องกินพร้อมกันก็ได้นะครับ หรือคุณจะกินสลับตัวกันก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อนๆครับตัวที่ห้ามกินคือ Dextromethorphan อย่างเดียว มันจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้ดูนะ กินตัวเดียวไม่ได้นะครับ ถ้าคุณมีเสมหะแล้วคุณไม่ไอออก เชื้อลงปอด ไวรัสไม่ถูกขับออกมา ของเสียไม่ถูกขับออกมา ไม่แนะนำให้กิน คือต้องมีสารละลายเสมหะด้วย ถ้าคุณแค่ไอไม่มีเสมหะคุณกินได้ กินได้ อันนี้ถ้ามีเสมหะไม่ให้กินนะครับ อย่าไปกินนะ ตัวต่อไปเป็นยาละลายเสมหะนะครับ ชื่อว่า คาโบนะครับซิสเตอีนนะครับนี่นะคาโบซิสเตอีนกิน 1 เม็ดทุกๆ 4 ชั่วโมงนะครับเม็ดสีอย่างนี้นะ ละลายเสมหะทีนี้จะมีแบบเป็นผงกับเป็นเม็ดฟู่นะครับไม่ได้การันตีนะว่ากินแล้วเชื้อจะไม่ลงปอดแต่ว่าก็จะช่วยได้เยอะยาละลายเสมหะละลายเสมหะและบำรุงตับนะครับจะเป็น NAC แล้วก็กลูตาไทโอนถ้าเพื่อนๆอยากได้กลูตาพิมพ์ว่ากลูตาเวลากิน NAC เข้าไป NAC จะถูกตับเปลี่ยนเป็นกลูตาแต่เวลาคุณดูซองนะครับอันนี้มัน200มิลลิกรัมเท่านั้นเองนะครับถ้า200มิลลิกรัมคุณต้องกินเยอะนิดนึงนะครับอันนี้ mucolytic นี่คือยาละลายเสมหะ mucolytic อะซีทิลซิสเตอีนวันหนึ่งต้องกินให้ได้ถึง600มิลลิกรัมเป็นอย่างน้อย อันนี้เม็ดหนึ่งจะได้600มิลลิกรัมนะครับ อันนี้เม็ดหนึ่งเท่ากับอันนี้6ซองนะครับนะมิวเคลียร์กับแน็กลองนะ ผมย้ำอีกรอบนะว่าผมไม่ได้โปรโมทแบรนด์ ชื่อยาคือ NAC N-acetyl cysteine 1 เม็ดคุณจะได้เม็ดฟู่นะครับ ดังนั้นเม็ดฟู่คุณหยอดน้ำ ประมาณ300 ซีซีนะครับ แล้วคุณก็ดื่ม ถ้าป่วยหนัก 4 เวลาได้เลยนะครับ1เม็ด4เวลาได้เลยนะครับ ตัวต่อไปคือเรื่องของยาแก้เจ็บคอ มันมีทั้งแบบเม็ดนะครับ แบบน้ำแล้วก็แบบสเปรย์ มันจะมีตั้งแต่ของเด็กและของผู้ใหญ่เฟลเม็กซ์ของเด็กคุณต้องไปดูน้ำหนักน้องคุณด้วย ผู้ใหญ่ก็กินได้เป็นช้อนโต๊ะนะครับ เด็กให้กินช้อนชานะครับ ถ้าเด็ก2ถึง5ปี ให้น้องกิน1/4ช้อนชาถึง1/2ช้อนชาทุกๆ6ชั่วโมง เด็กโตคือ5ปีถึง12ปีนะครับให้กิน1ช้อนชา3เวลา ผู้ใหญ่กิน1ช้อนโต๊ะ3เวลาบิโซวอนเป็นยาน้ำนะครับ ตัวยาคือโบรมเฮกซีน แล้วก็ไกวเฟเนซิน อันนี้ตัวยาจะมี2ตัวยานะครับ ละลายเสมหะในเด็กไม่มีน้ำตาล แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ เด็ก 2-5 ปีนะครับ กินครึ่งช้อนชาวันละ 3-4 ครั้งนะครับ 5-12 ปีกิน1ช้อนชาวันละ3ครั้งนะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นยาเม็ดในผู้ใหญ่ก็จะเป็นคาร์โบซิสเตอีน500มิลลิกรัมอีกเหมือนกัน1เม็ดทุกๆ6ชั่วโมงอันนี้เป็นยาน้ำช่วยให้ชุ่มคอไม่เจ็บคอนะครับ อันนี้จิบๆนะครับ สูตรไร้น้ำตาลตัวนี้นะครับ ไอเจ็บคอ อันนี้ก็โอเคนะครับ อันนี้จะเป็น no alcohol ด้วยนะครับ วิธีการกินอันนี้ของผู้ใหญ่นะ จิบๆนะครับ ดื่มปุ๊บแล้วก็กลั้วคอนิดนึงไมโซวอนของเด็กนะครับโซแม็กซ์นะครับสองตัวนี้ของเด็กสเปรย์พ่นคอนะครับ วิธีการใช้นะครับ ให้ถึงหลังคอนะครับอย่างนี้ นะครับสองพัฟชึกชึกลูกอมเนี่ยคือได้หมดเลยนะของผู้ใหญ่นะครับ อมทีละเม็ด อมอย่าไปเคี้ยว อย่าอมก่อนนอนนะครับ อันนี้มีงานวิจัยบอกด้วยว่าช่วยนะ อมอันนี้นะครับผมอมอันนี้เรามาพูดถึงสารเสริมอาหารอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของสังกะสีไปหาซื้อ 50 มิลลิกรัม ถ้าคุณป่วยคุณกินได้ถึง 100 มิลลิกรัมนะ แต่คุณอย่ากิน 100 มิลลิกรัม กินนานเกินไป สังกะสีนะ ผมกิน zinc quercetin นะครับ ใครอยากได้พิมพ์ว่าสังกะสี ต้องจองล่วงหน้า 4 สัปดาห์นะครับ ของโมผมแนะนำเป็นโมโนเมไทโอนีนคีเลตนะครับ นี่แบบนี้จะมีสารสกัดจากหอมแดงด้วย ติดโควิด มีน้ำมูกนะครับ น้ำมูกเยอะหายใจไม่ออกฟึดฟัดนะครับมาดูยาแก้แพ้หรือว่ายาลดน้ำมูกนะครับ เอาของผู้ใหญ่ก่อน กินก่อนนอนกิน CPM CPM กินก่อนนอนนะ อย่าไปกินก่อนไปขับรถ หรืออย่าไปกินก่อนคุณจะไปใช้เครื่องจักรหรือเครื่องยนต์นะครับ ตัวที่ไม่ง่วงมีอะไรบ้าง ลอราทีดีนนะครับ ออเรียสนะครับ กินได้ทั้งคู่แต่ไม่ต้องกินพร้อมกันนะครับ กินตัวใดตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งที่จะดีระดับหนึ่งก็คือไซซอล ออเรียสและไซซอลนะครับ กิน 1 เม็ดทุกๆ 4 ชั่วโมง ถ้าเกิด 1 เม็ดไม่ดีคุณค่อยเพิ่มเป็น 2 เม็ด ตัวที่แบบไฮโซเลยก็คือมอนแท็กกิน 1 เม็ดทุกๆ 4-6 ชั่วโมง ว่ายาแก้แพ้เด็กกินอะไร โอเค ถ้าน้องมีไข้นะครับ เอานี่แปะหัวน้องได้นะครับ อย่าลืมเช็ดตัวน้องด้วยนะครับเซอร์เทคยาแก้แพ้ในเด็ก ปรึกษาเภสัชกรก่อนว่าน้องน้ำหนักเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ Clarityne ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะต้องไปดูด้วยว่าน้ำหนักเท่าไหร่ เด็กอายุ 2-12 ปี ถ้าน้ำหนักมากกว่า 30 กิโลนะครับ ให้กิน 2 ช้อนชา 1 ครั้ง ถ้าหนักน้อยกว่า 30 กิโล กิน 1 ช้อนชา 1 ครั้ง สิ่งที่ห้ามทำคือ อย่าไปซื้อยาแก้ไอที่มียาฆ่าเชื้อเข้ามา อันนี้ IB Amox มันจะมี Amoxy ด้วยนะครับ ห้ามเลยนะ ติดโควิดแล้วไม่อยากให้เป็นอันตรายนะครับ อย่าไปซื้อ amoxy clarithromycin macrolide นะครับ ciproflox norflox amoxiclav นะ amoxy นะ ไม่ช่วยนะครับ มันจะยิ่งทำให้เชื้อแบคทีเรียมันดื้อยาไปกว่าเดิม คัดจมูก eucalyptus oil นะครับ ทาคอนะ จะป้ายตรงนี้บางๆก็ได้นะครับวิกส์ก็ได้ เวลาเราติดโควิดเนาะ เราจะมีคลื่นไส้อาเจียนได้ บางคนถ่ายท้อง บางคนหายโควิดไปแล้วก็ยังถ่ายท้องได้ สิ่งที่คุณต้องกินเพิ่มนะครับ ORS Orlite ออริด้าแบบนี้นะครับ กินหลังจากที่คุณถ่ายท้องไปแล้วนะครับ เทผสมกับน้ำนะ อย่าไปกรอกปากนะ เทใส่น้ำเปล่า แล้วก็จิบจิบอย่ากระดกทีเดียวหมด เดี๋ยวจะถ่ายท้องหนักกว่าเดิมนะครับ อันต่อไปถ้าคุณท้องอืดท้องเฟ้อนะครับโมทิเลียมนะครับ อันนี้ตัวยาชื่อว่าดอมเพริโดนนะครับ กินเพียงแค่ ครึ่งช้อนชาพอแล้วนะครับ ถ้าเป็นโรคตับมายังไม่ควรนะครับ ถ้ามีหัวใจเต้นผิดจังหวะยังไม่ควรนะครับ ถ้าคุณมียาประจำตัวอะไรอย่างอื่นอยู่นะ คุณปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับ โมทิเลียมแบบเม็ด คุณคลื่นไส้อาเจียนนะ อีกตัวหนึ่งคือโปรไบโอติก คุณไปหากันตามสะดวกได้เลยนะ เพื่อนๆหากันตามชอบได้เลยนะครับ กินตอนท้องว่าง แต่ถ้าคุณอยากกินเหมือนของหมอโอ๊คก็พิมพ์ว่าเชื้อนะครับ หรือพิมพ์ว่าโปรไบโอติก พูดเสริมให้แล้วกันนะครับว่าถ้าติดโควิดอยู่ตอนนี้เราต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะครับ 1นะครับ คุณต้องนอนให้ดีนะครับ ต้องนอนให้ได้อย่างน้อย 8-9 ชั่วโมงทุกวัน คุณต้องเลี่ยงเรื่องการเล่นมือถือ ดูแสงสีฟ้าเยอะๆ ไปหาแว่นตัดแสงสีฟ้านะครับ หรือว่าไปหาสกรีนสีเหลืองนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะใส่แว่นตัดแสงสีฟ้านะครับ ซึ่งตอนนี้มีเพื่อนหลายท่านบอกอยากใส่อยากได้ แล้วผมก็ไปหาที่มันดีกว่านี้มาอีก เขาจะครอบกรอบหน้าเรานะ กันละออง กันฝุ่น กันเศษแก้ว กันเศษทุกอย่างนะครับ เพราะเขาจะกันข้างๆด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ถ้าใครอยากได้แว่นกรองแสงสีฟ้า พิมพ์ว่าแว่นตานะครับ เพราะว่าเวลาเราเจอแสงสีฟ้า นาฬิกาชีวิตเราจะรวนนะครับ เมลาโทนินธรรมชาติจะไม่หลั่ง ภูมิคุ้มกันจะตก คนที่ติดโควิดแล้วนอนน้อย หรือคนที่เพิ่งฉีดวัคซีนแล้วนอนน้อยนะครับ ภูมิจะขึ้นน้อย ภูมิจะตกเร็วนะครับ การกินเลี่ยงทอด เลี่ยงหวาน เลี่ยงมัน เลี่ยงรสจัด เลี่ยงน้ำอัดลม เลี่ยงน้ำผลไม้ เลี่ยงน้ำตาล น้ำผึ้งถ้าจะกินใส่นิดเดียวกับน้ำมะนาว กับใส่เกลือฮิมาลายันนะครับ แล้วก็จิบจิบ อันต่อไปคือเรื่องของโดนแสงแดดบ้างนะครับ คุณต้องออกไปเดินรับแสงแดดบ้างนะครับ ช่วง 8 โมงครึ่งถึง 9 โมง แล้วก็อีกทีหนึ่งตอนเย็นนะครับ ต้องโดนแสงแดดกระทบกับผิวหนังนะครับ แล้วก็ควรจะต้องให้แสงแดดเนี่ยกระทบกับตาเราด้วยนะครับ ไม่ต้องใส่แว่นอันนี้นะ ถ้าคุณจะไปรับแดดคุณไม่ต้องใส่แว่นอันนี้ แสงแดด 1 เลยสร้างวิตามินดีจากผิวหนัง 2 เลยนะครับ ช่วยในเรื่องของปรับระบบนาฬิกาชีวิตนะครับ หรือว่าเมลาโทนินให้หลั่งธรรมชาติ 3 แสงแดดปรับให้เรานอนได้ดีขึ้น ข้อต่อไปเรื่องของออกกำลังกายนะครับ คุณต้องออกกำลังกายให้น้อยแต่ขอให้มีการเคลื่อนที่นะครับ อะไรที่เป็นธรรมชาติ อะไรที่เป็นต้นไม้นะครับ อะไรที่มีแสงแดด มันจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของคุณได้ เรื่องสุดท้ายครับ คือเรื่องของการมอนิเตอร์ออกซิเจน sat ของตัวเองนะครับ เครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ ควรจะมีไว้ พิมพ์ว่าออกซิเจนนะครับ ช่วงนี้นะสเปรย์นะครับ ควรมีพกติดไว้นะครับ ใครอยากได้ของหมอโอ๊คนะครับ มีเป็นแบบนี้ พิมพ์ว่าสป75นะครับ ผมทวนให้ใหม่เพื่อนๆครับนะครับ ถ้าติดโควิดมาแล้วทำยังไงให้เชื้อไม่ลงปอดเนาะทำยังไงให้เราหายเร็วนะครับ แล้วก็ต้องกินยาแบบไหนถูกวิธี อันดับแรกเช็คก่อนว่าเรามียาประจำตัวอะไรบ้างนะครับ ควรจะต้องเตรียมไว้ล่วงหน้า เพราะว่าสมมติยาประจำตัวหมดแล้วติดโควิดออกจากบ้านไม่ได้ ทีนี้จะยุ่งนะครับ ทีนี้จะงานเข้านะครับ 2. ยาแก้ปวดเตรียมไว้พาราไทเลนอลถ้าคุณแพ้พารานะ คุณไปกินไอบูโปรเฟนนาพ็อกเซนเมฟานามิกก็ได้นะครับ จะเป็นเมล็อกซิแคม จะเป็นเซเลเบรกอะคอกเซียก็ได้ แต่ว่าบางตัวมันมีผลต่อกระเพาะอาหารเรา ต้องดูเนาะว่าถ้าเราแพ้พาราเราไปกิน NSAID หรือ COX-2 เนี่ยให้กินหลังมื้ออาหาร ตัวที่2นะครับคือเรื่องของฟ้าทลายโจรและยาฟาวิต้องแยกกันห้ามกินคู่กันโดยเด็ดขาด คุณจะกินยาฟ้าทลายโจรต้องไปดูข้อห้ามด้วย ท้องกินไม่ได้ เป็นโรคความดัน กินยาความดัน กินยาเบาหวานบางตัว กินยาละลายลิ่มเลือดนะครับ กินยาซึมเศร้าบางตัว กินยากดภูมิบางตัว กินคู่กันไม่ได้ ไปถามคุณหมอก่อน หรือคุณไปปรึกษาเภสัชกรก่อนนะครับ ถ้าคุณมีโรคประจำตัว ถ้าคุณไม่มี คุณกิน 5 วันหยุด 2 วัน ให้ได้โดส andrographolide 180 มิลลิกรัม ฟาวิก็ตามที่คุณหมอเขาให้มา กินตามนั้นนะครับ แต่อย่ากินฟาวิกับพาราคู่กัน ไม่เอา ยาแก้ไอต้องกินแบบที่มีสารละลายเสมหะ จะมีพวกไดซอลบรอมเฮกซีน GG NAC นี่ของเด็กอย่างนี้ 2 ตัวนี้นะครับ NAC นะครับ NAC เป็นแบบเม็ดฟู่หรือเป็นแบบผง ขอให้ได้อย่างน้อย 600 มิลลิกรัม ถึง 2,400 มิลลิกรัม ตัวต่อไปคือยาแก้เจ็บคอที่เป็นลูกอมหรือเป็นยาน้ำนะครับ ก็ได้หมดเลยพวกนี้นะครับเพื่อนๆครับเนี่ยได้หมดเลยนะ จะเป็นอันไหนก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะยาละลายเสมหะคาร์โบซิสตีอีนนะครับบรอมเฮกซิล GG นะครับได้พวกนี้ได้เด็กสโตเมโทแฟนเม็ดเหลืองๆกลมๆเล็กๆ ถ้าไอมีเสมหะนะครับเนี่ยมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เสมหะคุณไม่ถูกขับออกมา ยาลดน้ำมูกนะครับ แบ่งเป็นง่วงกับไม่ง่วงนะครับ ง่วงก็จะมี CPM ไม่ง่วงก็จะเป็น Zyrtec Loratadine Desloratadine Xyzal นะ หรือจะเป็น Aerius หรือจะเป็น Bilastiine แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆแต่ละท่าน ยาแก้คลื่นไส้ชื่อว่า domperidone นะครับ หรือว่า Motilium นะครับ Motilium จะเป็นแบบน้ำหรือแบบเม็ดก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Norsil เมโทโคลพราไมด์ก็ได้นะครับ ยาพ่นแก้เจ็บคอนะจะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้แล้วแต่อันไหนถูกคอถูกลิ้นถูกปากเรา ถ้าท้องเสียก็อย่าลืมว่าคุณต้องมีเกลือแร่ด้วยนะครับ ครบเรื่องของยาเรื่องของอาหารเสริมวิตามินนะครับ ผมทวนให้รอบสุดท้ายนะครับ วิตามิน D3 และ K2 เพราะ K2 จะเอาแคลเซียมที่ดูดซึมเข้ามาไปเก็บในกระดูก วิตามิน D3 เป็น1ของวิตามิน พิมพ์ว่า D K นะครับ ตัวที่ 2 ครับ วิตามิน C หาจากธรรมชาติพิมพ์ว่าวิตามิน C โอเมก้า 3 CoQ10 เสริมได้นะครับ ช่วยเรื่องของชะลอวัยด้วยนะครับ ช่วยเรื่องของลดไขมันเลว ลดผลข้างเคียงจากยาลดไขมันนะครับ พิมพ์ว่าหัวใจสังกะสีวันละ 50 ถึง 100 มิลลิกรัม อย่าเกิน ถ้าคุณหายป่วยแล้ว คุณกินเพียงแค่ 50 มิลลิกรัมพอ หรือ 25 มิลลิกรัมก็พอแล้วนะครับ เยอะไปไม่ดีสังกะสีนะครับ โปรไบโอติกนะครับได้ไปกินจากโยเกิร์ตกิมจินัตโตะเทมเปะคีเฟอร์ได้หมดเลยอาหารธรรมชาตินะครับหรือคุณจะกินจากอาหารเสริมมาก็ได้นะครับคุณก็พิมพ์ว่าโปรไบโอติกหรือพิมพ์ว่าเชื้อนะครับโอเมก้า3นะครับในน้ำมันกุ้งก็ได้นะครับเพื่อนๆก็พิมพ์ว่ากุ้งนะครับกลูต้าหรือ NAC ก็ได้นะครับ D3K2 แมกนีเซียมควรกินคู่กันพิมพ์ว่าแมกนีเซียมเมลาโทนินเนาะเพื่อนๆพิมพ์ว่าเมลานะครับช่วยนอนช่วยเพิ่มภูมิในช่วงนี้ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันช่วยเพิ่มอัศวินของเราช่วยทำให้นอนหลับดีขึ้นนะครับเดี๋ยวมก ตอบคำถามคุณยุวดีถามว่ารักษาหายแล้วยังเจ็บคอไอทำยังไงก็ให้กินยาตามที่ผมบอกในไลฟ์นี้นะครับก็คือแน็กอมยาอมสเปรย์พ่นคอเลี่ยงของมันของทอดเลี่ยงของหวานเลี่ยงอาหารรสจัดมันเป็นลองโควิดนะครับคุณลูกหมูน้อยถามว่ารักษาตัวนะครับที่ Home Isolation ครบ10วันแล้วเชื้อในห้องจะทำยังไงจะกลับมาติดอีกไหมอ๋อไม่ต้องกลัวนะครับคือผมแนะนำว่าถ้าใครที่ Home Isolate เสร็จแล้วเนี่ยจ้างคนที่รับมาทำความสะอาดเชื้อนะครับมาทำความสะอาดเชื้อในบ้านได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเชื้อในบ้านมันเราจะเอาไปติดใครนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวตรงนี้นะครับคุณขวัญถามว่าคุณหมอคะเด็กติดโควิดไม่ได้ฉีดวัคซีนพอหายแล้วจะต้อง ระวังลองโควิดนานกี่สัปดาห์นะครับลองโควิดจริงๆผมว่าไอ้สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าลองโควิดคือ MIS-C ในเด็กนะครับคุณขวัญนะครับ ผมมองว่าคุณต้องเฝ้าประมาณ6เดือนนะครับคุณขวัญเนาะเฝ้าระวังอาการแน่นหน้าอกหายใจเร็วเจ็บหน้าอกหายใจติดขัดนะครับหรือว่ามีผื่นหรือว่าน้องเหนื่อยซึมน้องไม่มีแรงนะครับน้องมีผื่นน้องมีไข้นะครับอันนี้คืออาการ MIS-C อันตรายคุณหนูกวางบอกว่าแล้วเป็นแล้วมีโอกาสกลับมาเป็นอีกไหมมีครับผมมีครับเป็นโควิดแล้วกลับมาเป็นอีกได้ถ้าคุณไปรับเชื้อมาแล้วคุณภูมิไม่ดีนะครับ คุณอินทิราบอกว่าที่บ้านติดกัน3คนตอนนี้มีเชื้อในบ้านจะต้องระวังอะไรบ้าง คุณอินทิราพิมพ์ว่าห้ามทำนะครับใครอยากรู้ว่าต้องระวังต้องห้ามทำอะไรพิมพ์ว่าห้ามทำ พิมพ์ว่าดูแลห้ามทำดูแลไม่ติดนะครับผมมี playlist ไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่อยู่ในกลุ่มสูตรลดน้ำหนักของหมอโอ๊คนะครับลองมาเข้ากลุ่มได้นะครับพิมพ์ว่ากลุ่มนะครับมาติดตามหมอโอ๊คต่อได้ในช่อง YouTube นะครับพิมพ์ว่า YT นะครับแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรอยากได้อะไรก็พิมพ์ว่าสนใจนะครับพิมพ์ว่าสนใจคำเดียวลงมาแล้วกันนะครับใครอยากเรียนคอร์สลดน้ำหนักนะครับหมอมีคอร์ส IF นะครับ ใครที่แบบอยากลดน้ำหนักแบบไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับก็พิมพ์ว่าสนใจ IF นะครับหรือใครที่อยากเรียนปรึกษาสุขภาพลดน้ำหนักแบบ11นะครับก็พิมพ์ว่าสนใจ11ลงมาก็ได้นะครับใครที่กำลังลดน้ำหนักลดไขมันอยู่ช่วงนี้แล้วทำไม่สำเร็จทำแล้วโยโย่นะครับเพื่อนๆพิมพ์ว่าสนใจ IF นะครับหรือเพื่อนๆพิมพ์ว่าลดไขมันนะผมมีหลายสูตรใครเป็นเบาหวานพิมพ์ว่าเบาหวานใครเป็นความดันพิมพ์ว่าความดัน ใครเป็นกรดไหลย้อนพิมพ์ว่ากรดไหลย้อนใครเป็น ไขมันพอกตับพิมพ์ว่าลดไขมันนะครับ ใครอยากดูสูตรกาแฟ พิมพ์ว่ากาแฟ ใครอยากดูสูตรมื้อเช้าพิมพ์ว่ามื้อเช้า ใครอยากดูสูตรมื้อเย็นพิมพ์ว่ามื้อเย็นนะครับ ฝากแชร์ต่อใน YouTube ใน LINE ใน IG ใน Facebook ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ ให้ความรู้เรื่องยารักษาโควิด ให้ติดแล้วไม่ตาย เชื้อไม่ลงปอด ให้หายภายใน 5 วัน เข้าถึงคนไทยให้ได้ทั่วโลกเลยนะครับ หมอโอ๊คลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ